โอ้ทันแล้ว เพื่อนรอนานแน่เลย กว่าจะถึง อ้าวพาทุกทำไรออกกำลังกายครับ
คิตตี้ทำไมมาช้าจังเลยนะวันนี้
วันนี้เหรอฉันมัวแต่หากระเป๋าตังค์อยู่
อ๋อเหรอ ฉันรอตั้งนานแล้วนะเนี่ย เธอมาช้ามากเธอเอาอะไรจ๊ะ
ฉันเอาราเมงจานหนึ่งค่ะ เขาอิ่มกันยัง
ยังฉันรอเธออยู่นี่แหละ
อ๋อที ทำไมวันนี้คนเต็มร้านเลยนะเพื่อน
อันนี้อร่อยนะฉันว่านะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะ อันนี้ชื่อ
ก็ใช่ โกจีทำไมไม่นั่งล่ะ
เออฉันลมมันเย็นน่ะ ฉันขอยืนตรงนี้ดีกว่านะพวกเธอกินเสร็จเธอก็เรียกฉันด้วยก็แล้วกันนะ
โอเค
ไปดู
คุณคะเอาราเมงอีกจานหนึ่งนะคะ
โอเคได้ วันนี้กินเยอะจังเลยเหรอคิตตี้
หิวค่ะคุณคะใส่ถุงให้หนูด้วยนะคะจะเอาไปฝากแม่ค่ะ
โอเคได้คิตตี้นั่งรอตรงนั้นแหละถ้าลุงได้แล้วลุงจะเรียกนะ
โอเคค่ะ นำนะ
อืม กินเสร็จเราจะไปไหนกันดีล่ะคิตตี้
แบบว่าแหละฉันง่วงนอน
โอเคโอเค กินข้าวเสร็จก็กลับบ้านกันดีกว่าเนาะ